สวัสดีครับผม สวัสดี FC แฟนคลับแฟนช่องครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นครับผมเนาะ วันนี้เป็นจังไดพี่น้องเนาะ ได้โชคได้หมานกันบ่ ล่าง 06 ครับผมเนาะ หนึ่งในนั้นก็คือพระธุดงค์สายเหนือพี่น้องเนาะ ให้มาศูนย์แฮงครับผมเนาะ เข้า 60 06 ด้วยพี่น้องเด้อ เห็นไหม ให้ 50 60 90 ครับผมเนาะ เข้าไปที่ 06 ล่างครับผมเนาะ เอามื้อนี้ฝันต่องวดแล้วพี่น้องเด้อ เป็นจังใดรอติดตาม รับชมรับฟังนำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ มหาเฮงม่วนชื่นครับ ไปกราบนมัสการปู่กันครับ
ครับ
เจริญพร
ครับผมเนาะ
โอ้ มาแตกคักแตกแน่ครับเนาะ ศูนย์ ปาดปาด
ศูนย์แฮงเด้
เออ ศูนย์แฮงอ่ะ โอ้
ทำความเคารพจังได๋ที่จังซั่น เออ ท่านพี่น้อง เออ ศูนย์แฮงมันยังไง เออ ศูนย์ให้ทหาร หาร 5 หาร 6 เนาะ
เออ แม่น
เออ เข้า 06 เต็มๆ
เออ
06
โอ้
เออ โธ่ เออ
เออ เป็นตาศูนย์อยู่แล้ว
เข้า 06
เอามือแปะน้ำปากปั๊บเลย
ทำความเคารพ พี่น้อง
โอ้ แปะหน้าผากปั๊บเลย
ธุดงค์สายเหนือครับผมเนาะ
ครับผม
ทหารกะน้ำ 5 น้ำ 6 คนว่า
ครับผม
มาศูนย์แฮงแถวว่าซั่นพี่น้อง
เอาแต่ว่าเข้าตัวกลับเนาะครับเนาะ แต่ว่าที่จริงแล้วศูนย์นี่มันสิมาก่อนเด้ แต่ว่าก็ลงตามที่ว่า 50 60 90 ครับ FC อันนี้หลักฐานนะครับ
ครับผมเนาะ
เกือบแตกสามตัว
โอ้โธ่ เกือบแล้ว
593 อ่ะ
เกือบแล้วพี่น้อง
เออ โอ้ ก็เป็นมัน 293 โอ้โห ตรงๆ เลยนะครับ
ผลงานงวดที่ผ่านมาพี่น้องเนาะ
ครับผม เอานี่หลักฐานยืนยันนะครับเด้อ FC ครับผม แต่ว่าคือว่า FC เพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่างบ่ปู่
แม่น
โอ้ เฮ็ดจังไดล่ะได้ ปู่คือดวงดีแท้
โอ้โห โทรมาถามเที่ยวสุดท้าย
โอ้
ตัวใดละมาแฮงละปู่
เออ
เนี่ยตัวไรมาแรงสิ
เออ ห่วย สองกันแล้วอ่ะ
เออ
สองหยังล่ะว่าซั่น 21 บ่ 21 แม่นหยังอีก 22 ว่าซั่นดอก
โอ้
82 <laughs> พ่อว่าซั่นดอกหลายตัวโพด
เออ
เขาก็ไปซื้อใส่ 92 ไว้
โอ้
เขาหลอกเขาตัว เพราะว่า
เลขมันมีอยู่แล้ว 593
เออ นั่นแหละ โอ้ หลักมันมีอยู่แล้ว
เพิ่นละไปหยิบใส่
แม่น
เกือบแตกสามตัวด้วย ผมคนสิบ่ได้ฮอดสามบนนี่แหม
เขาสิได้อยู่บ่จักแล้ว เขาบ่บอกก็
<laughs>
เขาบ่บอกเบิด
สิมีโชคมีหมานบ่เนาะครับ FC ครับผม สำหรับปู่สายเหนือครับ FC ครับ เป็นจังไดล่ะปู่บัดนี้ เพิ่นมาบอกต่องวดแล้วบ่ ได้หยังปู่ตัวดี
มาเก่าหั่นล่ะ แต่ว่ามัน
ฮะ ผู้ใดล่ะปู่บักเก่า
บักทหารล่ะ
เอ้า มาอีกบ่ปู่
มาอีก
ไปยัง
ที่ไหนล่ะปืน เอาไปไว้ที่ไหน ปืนหายแล้วครับ มันว่า
โอ้
ไหวไม่ได้ เลยยกถีบปืนให้มัน เอ้า ว่ะ มันก็ทั้งหมดแถวตรงว่าซั่น
โอ้
กางขาออกยังจ่ายอยู่
โอ้
ใครฝึกมึงอย่างนั้น
ยืนกางขา
เออ บอกว่าให้ทำความเคารพ ให้เอาขาติดกันนั่นว่าล่ะ โอ้ ครับผม บัดนี้มันกางขาอยู่ ไปเหยียบตีนมัน ดูเพื่อนบ้างดิ เออ บัดนี้ปืนบ่มี เอาปืนให้ มันกางขาออก มันตั้ง
โอ้ บัดนี้ ปืนตั้งกลางเลย
แม่น
อุ้ย
มันนี่
โอ้
กางขาออก
กางขาออก ปืนตั้งกลางไหม
ห้วย บ่หับเหรอ
หุ้ย ก็จะว่าแล้ว มันสิบ่แม่นซะบ่ล่ะ
เอาปืนไว้กลางขา
เออ โอ้ 585 บ่ปู่
เออ
เออ
เอาว่า 51
ฮะ
851
851 เอ้า จังได๋คือว่าซั่นปู่
มันก็เป็น 8 เป็น 5 อยู่แล้วเนาะ
โอ้
851
โอ้ ด้วยส่วนตัวปู่ว่าน่าจะเป็นสามตัวนี้
แม่น
โอ้ งวดนี้สิเอาสามตัวแตกพี่น้อง ขอดังคนเดียวเนาะ งวดนี้ คันแขวมาโดนแล้วพี่น้อง เข้าแต่สองตัว เข้าแต่สองตัว งวดใดก็ได้เพิ่นว่า
เข้าทุกงวด แต่ว่าหากบ่เข้าสามตัวนะ อยากได้สามตัวเนาะ
โอ้ งวดนี้ปู่ขอแตกสามตัวพี่น้อง ปู่ธุดงค์สายเหนือเลยครับ 7
7 จิ
ปู่ก็เลยคิดว่านิมิตแบบนี้นี่ เลขตัวนี้ต้องมา
มาแน่นอน
มาแน่นอน
ว่ามันสิเป็นสองตัวหรือสามตัวเท่านั้นฮะ
เอ้า ก็
ยืนตั้งกะอีกแล้วมันบ่
ยืนตั้งกะนี่
เนี่ยมันเอา
ขานี่แม่ ปู่ขานี่แม่ มันเป็น
มันเอาปืนตั้งอยู่กลาง
เออ ก็คือ
แปดละ
เออ ปกติคันเป็นพระก็เขาเจ้าสิเอาไม้เท้าเนาะ
แม่น
ตามเศียร
เออ
ตั้งไว้เคิ่ง
เออ
แต่ว่าเป็นทหาร เลยเอาปืนไว้กลาง
เออ เวลายืน
51
เออ
โอ้ ปู่ก็เลยว่าทหารเป็นห้า ปืนตั้งขึ้นเป็นหนึ่งบ่ปู่
แม่น
โอ้ ปืนตั้ง
เออ ปืนเป็นหนึ่ง
มือจับ โอ้ มือคือกำปลายปืนอยู่เหรอปู่
ว่า 58 บ่ติ
เออ
581 185 คือเขาล่ะ
โอ้ เอา
ครับผม
มังใส่สามตัวเลยพี่น้อง
581 ว่าติปู่ เอา คือเก่าว่าซั่นปู่ว่า
เก่าแหละ 851
ต่องวดไปก่อนคือ 581 เนาะปู่เนาะ
ฝันต่องวดเลยเด้พี่น้อง มาหันกระสุนแฮงพี่น้อง ศูนย์ให้ทหาร
ทหารหมอนี่ละ ผู้เก่านี่ละ เออ
หลังจากออกไปก็มายามมาเยี่ยมคือเก่า
เออ ผู้ที่เอามือห้านิ้วใส่หัวนี่แหละ
เออ
เออ ตอนนั้นก็ โอ้ คักเนาะ มือห้านิ้วใส่หัวเนาะ หัวก็หก
เนาะ หัวห้าหัวหกเนาะ
เออ หัวห้า โอ้ ก็เลยมี 50 60 ก็เลยถืกคักๆ งวดที่ผ่านมา สามตัว สองตัวครับ เอฟซีครับผม แต่ว่าโชคหมาน ผู้เพิ่นโชคหมานเพิ่นก็ได้อยู่ดอก สามตัวเพิ่นปู่ว่า
ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นติ
ลูกศิษย์ลูกหาเด้ ได้ฮอด พระผู้คนได้ฮอดบนฮอดล่างว่าติปู่
ฮอดบนฮอดล่างพุ้นแหล้ว
สั้นๆ เท่านั้นบ่ปู่
มันสั้นเท่านั้นแล้ว
โอ้
เท่านั้นแล้ว อันมันเป็นเงินน่ะนะ
โอ้ บ่ต้องหลายติ
บ่ต้องเอาหลาย
เออ
เอาส่ำมันเป็นเงินนั่นล่ะ
เออ ครับผม
เอาส่ำนั้นล่ะ เพราะว่ามันก็ฝันบ่ยาวหั่นนะ ฝันว่าได้เป็นครูฝึกเขาซื่อๆ
โอ้ เป็นครูฝึกงวดนี่
แม่น เป็นครูฝึก
ฝึกทหารใหม่
ฝึกทหารใหม่
ครับผม เออ
มันก็เลยจุๆ จะๆ อยู่ แต่ว่าทหารใหม่อยู่ซุมอื่น ไอ้ซุมใหม่นั่น แต่ว่าบักเก่านั่นล่ะ บักมันมึนกว่าหมู่นั่น บักมันเอามือแปะหน้าผากกันนะ
บ่ได้เข้าที่เข้าร่องเข้ารอย
เออ แม่น มันปึกกว่าหมู่นะ
กำลังฝึกอยู่ว่าซั่นพี่น้อง ปืนเสียว่าบ่คือจังได๋ก็ปู่
ปืนเสียว่าซั่น ปืนหาย บ่มีปืนว่าซั่น หมู่มีเบิด ถือมาหลาบสาบหลาบสาบ
เออ
หมอบ่มีปืน ก็เลยสั้นไว้จังซี่น่ะ เอาไป มันละว่า โอ้ ปืนอีพ่อตัวนี้มันว่า
ปืนอีพ่อติ
เออ ปืนอีพ่อตัวนี้มันว่า
ผู้อื่นมีอาวุธประจำกายแต่ว่าทหารหมอนี่นายนี่บ่มี
แม่น มึนกว่าหมู่
สิปืนเสียติ
ปืนเสีย
ขี่มึนกว่าหมู่
ขี่มึนกว่าหมู่ ให้ได้แต่ทหารนายนี่
ครับ
ปู่ก็เลยเอามาให้
เออ ก็เลยปืนมันสั้นอยู่แล้ว ก็เลย
เออ
เอาให้เพิ่น คันบ่เป็น 81 ก็ 51 น่ะ
โอ้
เลขสองตัวเนาะ
โอ้ ค่าตัดอ่ะ
เออ
โอ้ ก็พิจารณาเอาพี่น้อง
ครับ
เอามือกำเลยเนาะ
เอามือกำ
เออ
กางขาไว้
ปกติเขาสิสั้นอยู่ข้างที่เนาะ
เออ
แต่เพิ่นนี่เอามา
เออ ตามระเบียบ ตามระเบียบพรรคที่ได้สิ
เออ
เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะก็มันสิให้กันนะ
โอ้ เอามาเสียบตรงกลางขาเจ้าของพอดีเลย
เออ กางขาออก
ถืกได้อีกซะติ
ถืกได้อีกต่างหากแล้ว
โอ้
ต้องเป็นนายฝึกเนาะ
ครับ
ก็ต้องให้ธรรมดาเลยแม่นว่าล่ะ
โอ้ ผู้อื่นมีปืนครบหมด
ประจำกายครบเบิด มีแต่หมอเดียว
เอา เห็นว่าปู่ได้ต่องวดแล้วครับ
เบื้อง เอฟซี เบื้องต้นเนาะ
เบื้องต้นนะครับเนาะ ค่อยสิมาย้ำอีก เป็นระยะระยะครับ เพราะว่าเลขเข้าแล้วมาดูเป็นหยังดอก
เอา งวดนี้จะพยายามให้สามตัวแตกพี่น้อง
ครับผม
ปู่ว่าสองตัวบ่มีปัญหาเพิ่นว่า ซ้ำตัวสองตัวนี่บ่ยาก
เฮ็ดจังไดก็ได้
แต่ว่าตัดอยู่ในนี้แหละพี่น้องเนาะ
ครับ
มันก็เข้าทุกงวดเลยสองตัว
แม่นครับ
แม่นอยู่ว่ะ นั่นก็เข้าสองตัวนะ มาเมื่อวันนี้สองตัวอีก สองตัวนี่มันสิบ่พลาดเลยนะ คิดว่านะ
ครับ
ครับผม
แต่ว่าสามตัวนี่ งวดนี้สิเอาให้แตกมันบ่ปู่
มันบ่แตกเสียสามตัวนี่
ครับ เอฟซีครับผม ในเบื้องต้นนะครับ เอาไปก่อนสามตัว ปู่สายเหนือ เอฟซีครับผม เราก็ค่อยมาย้ำไปเรื่อยๆนะครับเนาะ มาตามไปเรื่อยครับ เอฟซีครับผม
ฝากตอนเอฟซีเนาะ สามตัวเม็ดเดียวไปก่อนครับผมเนาะ ชุดต่องวดก็ว่าได้ครับ
ครับผม
แขนๆ พี่น้อง
โชคมาเนาะ เป็นเศรษฐี
เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านครับ